โอเคแล้วมาครับรถธรรมดาที่ 201 จากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางพิษณุโลกครับ <coughs> วันนี้นายเราจัด GK หมายเลข 4556 ครับ สำหรับ 201 นี้ออกบางนาไปแล้วไปจันทีหอไกลลงกบจากม้านหินห้วยเก่งหุลวงกบพิจิตรท่าล่อบางกระทุ่มแมงเทียบ้านใหม่ไปทางพิษณุโลกครับ
ที่สถานีบางนา ของสถานีบางนาที่จะลงสถานีบางนาถึงจะเป็นสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาในจากขบวนรถที่ถูกต้องได้ด้วยนะคะ
ช้าอะไรวะ
ช้า
ขบวนรถที่สถานีที่
ช้าช้าสอง
เป็นขบวนรถธรรมดาที่ขบวนที่ 201 โดยขบวนโดยสาร
ช้าสอง ช้าสองช้าอะไร
ช้าสองเหรอช้า 22
จากสถานี กรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลก
ไปดีคำว่าไหนมา
โปรดใช้การโดยสารและสถานีนำใส่ขบวนรถที่เรียบร้อยด้วยนะคะ
ก็โรนลีกเขามากด 102ไง
คำมาก่อน102
ขบวนรถมาจากสถานีบางนาไปจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่
แล้วโรนลีก ชุมแสงหลีก 8
18
สถานีขอไก่สถานีตรงสังคมสถานีต่อไปกรุงเทพสถานีต่อไปค่ะด้านหลังค่ะ
ไปทางโน้นเร็วๆนะคำว่าเนี้ย โอเคน้องออกแล้ว
ซ้ายดีครับซ้ายขวาดิ ถึงมาแล้วแจ้งบอกอะไร
จ้ะจ้ะ
รู้จักเนี่ยหายไม่นาน
อ๋อเหรอ GK 456
วันนี้ผมก็1550นะ
แค่น้องครับมา201